สวัสดีค่ะมาพบกับจันหอมนะคะ วันนี้จันหอมก็จะไปหาพี่บัวแก้วนะคะ วันนี้ จันหอมก็มาอยู่ที่สวนจันหอมเองนะคะจันหอมจะ มาเอาแตงกวานะคะ แตงกวาของจันหอมก็ มีแล้วนะคะ วันนี้จันหอมกับ พี่บัวแก้วแล้วก็น้องฟองทิพย์ด้วยนะคะว่า จะไปทำอะไรนะคะ ก็รอติดตามดูนะคะ ค่ะนั้นตอนนี้จันหอมจะไปเอาแตงกวาก่อนนะคะค่ะ
ได้แล้วนะคะ
เอาไปเยอะๆเลยนะคะ
แบบนี้นะคะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ลูกใหญ่ลูกใหญ่
โอ้ยหรือย่อยจัง มันตัวใหญ่
อันเจนี่ก็เอาไปอะไรเนี่ยอันนี้เอา ไปแหละ
เดี๋ยวพี่บอกว่าเดี๋ยวให้กันได้ทุกวัน
ไม่ว่าอะไรไม่ว่าอะไร ผูกก็นายแม่แสดงมาขาย โอ้ยหลายเอ้ยถ้าวันหลังมาเราเอาไป
เอาไป
ตำกินไหมตำ
ได้
เราลองเอาไปขายดูไหม
ได้นะก็ตื่นเช้ามาก็ไปตลาดนะคะไปขายที่ตลาดนะคะ แต่ถ้าตื่นไหวไม่ไหวไม่รู้นะคะปกติก็ตื่นสายทุกวันนะคะ
<laughs>
พี่ตื่นสายไหมพี่อ่ะ
ก็6 โมง 7 โมงนะคะก็ประมาณนี้แหละ
วันนี้ไม่ได้นอนเพราะว่านอน3
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โมงเลยจ้า
ทำอะไรจ๊ะ
ไม่สบายจ้านอนไม่หลับจ้า ปวดหัว
นี่
แบบนี้เขาว่ามันสวยนะคะ
ยังไงเดี๋ยวกัน
ลูกแบบนี้ แบบนี้นะคะ
สวยดีเนาะ
ถ้าไปขายก็จะได้ราคาดีหน่อยนะคะเพราะว่ามันสวยนะคะ
เอาใส่อีก ดิ
เดี๋ยวก่อน
เราลองมาขายดูไหมฟองทิพย์ว่าจะมีคนมาซื้อเราหรือเปล่า
ได้ ได้ได้ได้
ขายกาดไหนจากใครอะกาดลุงอะ
ท้ายกัด ท้ายกัดกัดมึงก่อนเออกัดวุ้นมึงก่อนเลย หรือว่ากัดเต่าก่อนเลยเนาะ
กาดวิ่งอะกาดวิ่งนะคะด้วย
อันนี้ไม่แน่
<laughs> โอ้ยโอ้ยลูกนี้ใหญ่มากเลยดูดิสิอันเนี้ยเหมือนอะไร
ไหน
เหมือน
เวิล อ่ะ
อวบๆนะ
ยุบกำยัดทินกำ
โอ้ได้เยอะแล้วนะคะ พอได้ยังฟองทิพย์เท่านี้
น่าจะพอแล้ว
นะคะพอแล้วนะคะก็ ร้อนค่ะตอนนี้ร้อนค่ะหมวกก็ไม่เอามาดีจัง <laughs> โอเคค่ะตอนนี้จันหอมก็มาถึงที่บ้านพี่บัวแก้วแล้วนะคะตอนนี้พี่บัวแก้วก็จะออกไปในเมืองนะคะไป ซื้อเห็นบอกว่า
ซ่า
ใช่ค่ะ <laughs> ซื้อพิซซ่า
พิซซ่า
กินครั้งแรกใช่ไหม
พิซซ่า
กิน
ใช่ค่ะน่าอึ้งกันครับพิซซ่า
ไปดูกันว่า
หยองยำมานะ
กินครั้งแรกจะเป็นยังไงนะคะ
โอเคจ้า หยองยำมา
ตอนนี้ก็จะไปกันแล้วนะคะ ก็ยังไม่รู้นะคะว่าร้านพิซซ่า มีอยู่ตรงไหนนะคะ ไม่รู้ว่าจะไปหลงทางหรือเปล่านะคะ ก็รอลุ้นกันเลยนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ใช่ไหมพองทิพย์
เราก็ไม่เคยไปซื้อนะคะ เราก็ไม่เคยไปซื้อนะคะ ไม่รู้ว่าร้านพิซซ่าอยู่ตรงไหนนะคะ ก็ ลองไปดูกันนะคะ ว่าจะไปถูกหรือว่าไปผิดนะคะ
ไปผิด
จะปุ่งเชะหรือว่าจะ ยิ้มได้นะคะดูนะคะรอดูนะคะ
ค่ะ
โอ้ขึ้นลอยด้วย อยู่นะคะ
นะคะ เราก็ไม่รู้นะคะว่าอ๋อสิคะ
ร้านพิซซ่าตรงไหน
ใช่ค่ะ
ก็คือตอนนี้เราไม่รู้ว่าร้านพิซซ่าอยู่ตรงไหนนะคะ แต่เรามาเจอป้ายที่ตรงนี้นะคะ ก็คือร้านพิซซ่าเนี่ยก็จะปิดเอาไว้นะคะ แต่ว่าคือน่าจะไม่ใช่ร้านนี้หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยจะค้นหาดูใน Facebook นะคะ ว่าร้านพิซซ่าเขาอยู่ตรงไหนอะไรแบบนี้นะคะ
เปลี่ยน ใจซีจะเรา
ค่ะ มีปะ นี่นะคะ สภาพคนที่แบบ <laughs> หลงทาง
ไม่รู้
เน็ตก็ไม่ดีด้วยนะคะ กำลังเชื่อมต่อ
ใช่เลย
นี่เรามาอยู่ที่อะไรเนี่ย
เจแคนค่ะต้องใจ
โอจี
อ๋อไม่ใช่
พยาบาลอันนี้เครดิต
อ๋อเครดิต
คนท้องที่เขามาผากท้องเวลาเราท้อง
โอ้สวยไงก็
เราต้องมาผากที่ตรงนี้
อ๋อ
เขาเรียกว่าโอจีนี่ไงมันมีภาษาอังกฤษอ่ะ
ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาพม่า
พม่าใช่ไหมคะ
ตอนนี้ก็รู้แล้วนะคะ ก็จะไปแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะตอนนี้ก็จะไปแล้วนะคะ ขี่ร้อยอินเนอร์พี่เนอร์
กำเนิดกำเนิดกำไปทางของ
โอ้กาอาจจะเก๋มาน้ำๆกันเลย ไม่ไหวเลย พี่เนอร์
ไปอะ
กับได้อะไรอ่ะ
เห็นหรือเปล่า
เละ
ใครก็
ติดด้วย หน่วยเทียงเกิดไอ้
อันนี้คือวัดอะไรอ่ะ
ไม่รู้นะคะวัดอะไรอ่ะเขาเรียกวัดอะไร
ไหนไหนอ่านดูดิ วัด ยัง
ยาหุด
หลวงแก้ว
โห
หลวงแก้วเอ้า
โหแก้วเจ้าตายวะ
โอ้ภาษาจีนน้อง
หงแก้วเจ้าไตเนี่ย
เปิดสมองกลางโนะหนอน
ยินไกแหละเปิดเอาโย
นั่นสมองก็บอกแบบปากวนนี่เขาพูดนะ
ที่ไม่ดีใช่ไหม โอ้เนี่ย นี่ไงเขาก็ปัดออกมาตั้งหลาย ไฟจึงรู้เหรอ
นี่ร้านของน่าคิดมาก ร้านนี้ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ร้านนี้เออ
ท้ายเราก็มาจนได้นะคะมาถึงจนได้นะคะตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะถึงที่ร้านพิซซ่าแล้วนะคะ ถ้าไม่ถามก็ไม่รู้
สุดท้ายก็มาถึงจนได้นะคะน้องแก้วนำมาแบบ <laughs> เลย
มาดูกันเลยว่า
ยังไง
เขาไม่ติดราคา
ไหนอะ
มีเมนูนะคะ
ไม่มีราคา
มีหลายอย่างมากห้าอย่างเหรอ
ห้าอย่างอันนี้คือเนื้อ
5 อย่าง
อันนี้คือเนื้ออันนี้คือกุ้ง อันนี้คือเนื้อไก่
ไส้กรอก
เจ้าอูนี่
เออไส้กรอกไส้กรอกเนื้อไก่เยอะมั้งอันนี้คืออะไรไม่รู้นะ
เป็น
อันนี้คือ
ออินวันอ๋อ
น่าจะหมู
หมูกับ
รวมกันเหรอใช่รวมกัน
ใช่หมูกับอัน
อันนี้คือชีส
เนี่ย
ชีสโอ้ย
เอาสีอันนี้ไหม
เอาเออก็น่าสนใจ
ก็น่าสนใจนะคะ
ใช่
ก็น่าสนใจ
ดูรอบๆร้านนะคะ เฮ้ยเข้ามานี่กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ ใช่
เอา อันนี้10 แผ่น ตอนนี้เนื้อหมูหมดไว้นะเอาหมูหมดไว้นะคะก็เลยต้องเอาอันนี้นะคะเอา ลดราคาของอีกเลยเนาะเอาอันนี้
โอเคค่ะนั่งมานั่งรอนะคะ ก็นั่งรอนะคะ ออกมาแล้วนะคะเหลือหนึ่งอัน
เราสั่ง4ถาดนะคะมาแค่3ถาดเดี๋ยวจะต้องรออีกถาดหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวไปถึงบ้านค่อยเปิดดูเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ได้สักที
แล้วก็มาถึงบ้านพี่บัวแก้วแล้วก็มาแกะแล้วนะคะ
แกะแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือเรามาดูถาดพิซซ่าของเราแล้วรู้สึกว่าจะ1ถาดเนี่ย1คนเนี่ยเราก็จะทานไม่หมดนะคะเราก็เลยขอแบ่งนะคะน้ำพริกนะคะเขาให้มาเนาะพริกนะคะให้มาเป็น3ส่วนนะคะแล้วก็จะพิซซ่าตัวนี้นะคะก็จะหั่น จะบอกว่า1อันเนาะเราก็จะหั่นครึ่งนึงคนละครึ่งนะคะคนละครึ่งถาดแล้วก็มาแข่งกันนะคะก็ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบไหนนะคะตอนนี้ก็ต้องลองหั่นดูก่อนนะคะ <laughs> ได้แล้วค่ะ ทำไมถาดหนึ่งนี่รู้สึกว่ามันจะไม่เท่ากันนะดูสิ
ใช่ค่ะเอา
อันนึงนี่เล็กอันนึงนี่ใหญ่อ่ะ
<laughs> อันนี้รู้สึกว่าใหญ่มากอ่ะ
อันนี้ <laughs> อันนี้รู้สึกว่าใหญ่
อัน
ต้องหั่นนะคะ
นี้คือปูอัดกับ ไส้กรอกใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
อ๋ออันนี้คือปูอัด
ปูอัด
เขาหั่นมาให้แล้วอ่ะจริงๆอ่ะดูสิ
ใช่
เขาก็หั่นมาให้แล้วอ่ะ
โอเคนั้นเราเริ่มมันเลยเนาะ
สองอันนี้น่าจะเท่ากัน
โอ้ยน้ำพริกอะไรเป็นอะไรเนี่ย
เออก็คนละอันไง
เราแข่งกัน3อันนี้ไหมอันนี้เนี่ยคนละอันแล้วก็อันนี้อีก1อันเพราะว่าอันนี้เนี่ยรู้สึกจะใหญ่เพราะว่าอันนี้กับ3อันนี้รู้สึก
ใช่ มันเท่ากัน
ขนาดมันเท่ากัน
ใช่ นั่นก็แข่งกันสามอันนี้
เราก็จะเริ่มมาแข่งขันกันนะคะด้วยพริก5ซองนะคะที่จะใส่ลงไปแล้วก็คือมีพิซซ่าอีกด้วยนะคะก็จะมาแข่งกันกินพิซซ่านะคะในวันนี้นะคะไม่รู้ว่าใครจะชนะเอาเลยเริ่มเลยค่ะ <laughs> ต้องกินพริกให้หมดทั้ง5ซองนะคะ
โอ้ย โอ้ย
แล้วก็ต้องกินพิซซ่าให้หมดนะคะ <laughs>
จำนับที่มันย่อยไหนกินนี่ล่ะ
แล้วมันจะไม่ทุเรศไปเนาะ ไอ้ถองมือกับมีดเหรอจะได้ไม่ถองมืออิน
ของมือกับพี่มือเปล่านะ
โอ้ไม่ได้
ดูสภาพไม่ได้อะไรบ้าง ตัวนี้หน่อยอยู่ตรงกลางเหมือนดังแจ๊กแอ๊ก
จะมาต่างสู้
ดู ดังแจ๊กแอ๊กแอ๊กอ่ะบอกหางเนี่ย
เออ
มันเอาตัวหน่อย
แล้วตัวน้อยทำหนังต่างแอคนะ
โอ้เตียงเขาเหรอ
เหมือนที่บ่าวอุดังใส่กินข้าวน้ำ
เจ็บ
มีลูกเท้าเขากองเหมือนได้กับหวานได้เนี่ย พริกเยอะเกิน
เสร็จแล้วเสร็จแล้วพี่ก็เยอะเกินเพราะว่าพิซซ่าเราแค่ครึ่งเดียวไง เริ่มแล้วนะคะ
เดี๋ยวก่อนค่ะไม่รอกันเลยเหรอคะ
ใครจะรอคะเขาแข่งกัน
เออช้าสุดเลย
กินละกินละเต็มหมด
ไม่ไหวแล้ว
นะ
ตัวไหน มีอย่างเกณฑ์
ใกล้หรอ น้ำน้ำยังซื่อ
อืม กินแบบไม่ห่วงสวยเลย
แน่แน่แน่นะ อยากตายโหยเออ
จะกินเยอะๆก็มันไม่เข้า
มันเหนียว
มันแต่มันเดินผิดมันอีกแล้ว
ไม่เอาไปอยู่ตามขนมตาม
โอ้
ไม่ติดมันที่ร้าน
มีเป็นเองเนอะ
ใส่ลูกควายมันอ่ะ ใหญ่
จะไหวไหมเนี่ย
ตัวหลักนะโกโก้
ที่สู้เมื่อกี้เอามาไม่ไหนแล้ว
โอ้ฝาเลยเหรอ
เอาพี่บัวแก้ว
เหมือนการดุ
ไม่ไปเริ่มหมด รอที่ พี่กวนเยอะมาก
แล้วผมมาทางโต๊ะมา ขอโทษทีครับมา
มันตำกึ่งกลางเลยพี่ตัว
มาทางโต๊ะหนึ่ง เอามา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 โทษนะ เอามาไว้ไว้ เอามาเลย
กินแบบไม่ห่วงสวยอะ
อย่าพี่ใส่ทางโต๊ะดูมาที่ทางโต๊ะดู อย่ามาเว้ย โอ
กินแบบไม่ต้องรู้รสชาตินะคะต้องแข่งกัน
้ เอาที่โฟมนี่เลย
กินแบบเร็วๆกินแบบไม่ห่วงสวย
อืม
พูดกันไม่ออก
ถ้าแข่งขันผ่านหนึ่งไปเลยจ้ะ
อันนี้แค่ครึ่งเดียวใช่ไหม
เออ
เออมา
อันนี้เผ็ด
มาเร็ว
เราก็ทำเป็นเรื่อง
ได้
ถ้ากินแข่งขันกันกินได้อย่างเดียวขอล่ามตามสามป้อนกับอิ่มอ่ะ
ผมเหี่ยวโคตรโคตร
ไม่ไหวแล้ว
แค่จังอ่ะ
ไม่ให้กินน้ำ
เผ็ดก็เผ็ดค่ะ
โทษโทษ โทษโทษ
น้ำก็กินไม่ได้เอ๊ะ
ตรงนี้
กินแบบโหดมากเลย <laughs> น้องๆคงจะเก็บคงไม่กล้าไปสั่งพิซซ่ามากินอีกแล้ว
ตัวนี้เลยมาตัวนี้เลย เออนี่ตัวนี้โทษ โอเค
หมดแล้วค่ะ หมดแล้วนะคะ หมดก่อนน้องๆแล้วค่ะไม่รู้ว่าใครจะหมดเป็นคนที่สองนะคะ
ถึงแล้วพักเลยถึงแล้วเลย
เอาเลยค่ะสู้สู้
ตาลอย
เอามาก่อน แพ้เขาแพ้ น้องฟองที่แพ้ น้องฟองที่แพ้นะคะคราวนี้
โคโคนปะอึ้งจัง
แล้ว
โคโคอึ้งจังแล้ว
หนูไม่ได้นะหนูไม่ได้พักเลย
เรารับได้เลย
หายใจปั๊มตัน หายใจผิดจังหวะ
โอ้
ใจแบบไหนมันใจแบบเปิดเต้นหมด
นี่นะคะจะ น้องฟองทิพย์ไม่ได้แต่งหน้ามาจะแต่งหน้านะคะรอรู้นะคะว่าจะเป็นยังไง คือไม่ได้แต่งหน้า
แต่งหน้าด้วยแบบ เครื่องสำอางแบบธรรมชาตินะคะ แบบแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางแบบอันนี้คือสีตานะคะ ก้นหม้อค่ะ <laughs> สีตานะคะ ก็ จะบอกว่าชื่อของสีตานะคะ ก็บอกว่า สีตาแบบเกรด A นะคะ ได้รับแบบ ความนิยมอย่างดีนะคะ ชื่อว่าสีตาก้นหม้อนะคะ แบบธรรมชาติ
ธรรมชาติ
จะทาตรงไหนดีอะ
อืมคิดก่อน นี่เหรอดีเหรอ ตรงหน้าเหรอ
ทาแบบให้เป็นเหมือนทาธนาคารเลยไหม
อ๋อ
เออไม่เห็นเบี้ยวอีกก็บ่อย
ทำยาวว่ะทำยาว
โอ้มันไม่ออกอ่ะขออีกทีไหม
อยู่อะไรเนี่ย
ฐานมีเอาฐานหน่อยมันป้นเอานี่แหละแบบโอเคนี่แหละ
เออ
มันไม่ออกอ่ะ
มุน
ไม่ใช่คือน้องเขายังไม่ได้ปัดแก้มมาเลย ก็เลยต้องปัดแก้มให้นิดนึงนะคะ วันนี้ช่างแต่งหน้าแบบโอเคเลยนะคะ เนี่ยโอ้ หอมนะคะลงโทษน้องพองทิพย์นะคะ
เฮ้ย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 อ๋อน้องของทิพย์โอเค
การผ่านนะเรา การผ่านนะลำนะคะ ก็คือนางไม่ได้แต่งหน้ามานะคะก็เลย
เออ อ๋อลูก
ของน้องโบแก้วนี่ยังไม่ออกขนาดนั้นเลยนะคะ ดูอันนี้สิคะ
เดิน
น้อง
แล้วสีตาใส่ไหมไม่ใส่แล้วเนาะ
อันนี้ยังปัดแก้มแบบยังไม่ออกเลยนะคะ เนี่ยดูอันนี้สิ เอาอีกนิดนึงไหม ว้าว
เป็นแมวเต็มตัว
ใส่ตาเราบอกนี่ไง
บอย
คือ
หน้าตาคนแพ้นะคะ
อันนี้คือการว่านาลำอันนี้คือแมวนะคะ
เนี่ยค่ะมี2 ล้านอ่ะ
มีสองท่าน
ตอนนี้ก็จบเกมที่แรกไปแล้วนะคะไปต่อเกมที่สองนะคะ ใครจะแพ้นะคะรอดูนะคะ
ค่ะ ก็มี พี่ถ่ายนะ ค่ะคลิปนี้ก็ มีแค่นี้นะคะก็อย่าลืมเอ้ยแล้วอย่าให้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้พี่จันหอมด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนสิ
ไปชมต่อคลิปหน้านะคะ
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวก่อน เกมนี้ยังไม่จบค่ะพี่ๆ เดี๋ยวไปต่อคลิปหน้านะคะ รับรองว่าจะมีใครที่จะต้องไล่ลงโทษอีกแน่นอน
ใช่ค่ะ เราจะเล่นเกมอีกนะคะ เกมหนึ่งนะคะ
อีกเกมหนึ่งค่ะ
ต้องวันนี้ต้องมีคนลงโทษสองคนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
สามคนสามคนไม่ได้
สองคนไง อันนี้ก็แบบสมมุติว่าน้องแพ้อะไรแบบนี้ก็
สุดท้าย แล้วเขาก็เงียบปี
ก็น้องก็ต้องโลนไง แล้วพี่ก็เป็นคนชนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เอาลูกไอ้ฉันกัดจบมึงไหนมาเนี่ย
โอ้ย
กัดจับไหนมาวะ
ค่ะค่ะคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ
ค่ะ เดี๋ยวไปต่อคลิปหน้านะคะ
มันใจเหมือนเจ้าสุดถูทุดถูทุดถูทุดมันตกใส่สิรู้จะมาถูอีกก็เป็น
ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ค่ะบายค่ะ
กันล่ะ อ้าวเยี่ยม